Nation ที วี ภูมิใจเสนอ Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ พิชิตรางวัลกว่า หนึ่ง ล้านบาท Super Trader Thailand Season สอง
ช่วงนี้นะคะ Super Trader Thailand Season สอง ค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยอยู่กับบวยแล้วก็คุณก้องนะคะค่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านนี้ค่ะ
ครับผมท่านนี้ก็คือลำดับ สาม Super Trader Thailand Season หนึ่งนั่นเองครับ คุณเจณัฐ
ค่ะ
ญาณสิทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณ
ะ
ครับครับผม
เจ
ค่ะ
เข้าคำถามกันเลยคุณหมวย ก่อนหน้าที่คุณเจจะสมัคร Super Trader ในซีซั่นหนึ่งทำอะไรมาก่อนครับ
ก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนทั่วไปเนี่ยครับ
เป็นพนักงานออฟฟิศ
ใช่ครับ
ครับผม แล้วลงทุนลงทุนด้วยไหมเทรดหุ้นด้วยไหม
ใช่ลงทุนด้วยครับก็ลงทุนมาประมาณสี่ห้าปีได้แล้วครับ
ลงทุนด้วย สี่ห้าปีแล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็ทำงานไปด้วย
ใช่ทำงานไปด้วยลงทุนไปด้วย
ครับผมอ๋อ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ คือทำไมถึงตัดสินใจมาสมัครโครงการ Super Trader อะคะ
ก็จริงๆหลักๆเลยอะตอนแรกอะที่เข้ามาเพราะว่าหนึ่งเลยผมเห็นว่ามันมีสัมมนาฟรีครับ
ค่ะ
อยากได้แบบความรู้
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ฟรีอะไรเงี้ยครับณตอนนั้นก็เลยเข้ามาสมัครแล้วก็มีเพื่อนที่รู้จักกันเนี่ยครับในกวนในที่เทรดกันเนี่ยครับก็ชวนเข้ามาก็เลยมาลองดู
ครับอือฮึ ครับ อืม อ่า อืม อ๋อ ก็เลยตัดสินใจสมัครโครงการนี้
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ
ก่อน ก่อนหน้าเข้าโครงการ Super Trader เนี่ย เรา เราก็ลงทุนอยู่แล้ว เป็นนักลงทุนสไตล์ไหนครับ
ใช่ครับ ผมจะเป็นสายอ่า breakout run trend นะครับ
อ่า เทคนิคอลว่านะใช่ไหมฮะอืมเทคนิ
เทคนิคครับใช่ครับ
แสดงว่ามีความรู้พื้นฐานมาก่อนใช่ไหมคะ
คอล
ก่อนที่จะมาเข้าโครงการ
อือฮึ
ครับนิดหน่อยครับ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะ
อืม
เปรียบเทียบกันระหว่างก่อน แล้วก็หลังจากเข้าโครงการความรู้เพิ่มขนาดไหนคะ
อืม
ก็เพิ่มขึ้นเยอะครับเพราะว่าอย่างตัวผมเนี้ยจริงๆก็มีมี trade setup ของตัวตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบคือสมบูรณ์แบบอะไรมากอะไรเงี้ยครับพอเข้ามาในโครงการเนี่ยก็ได้ความรู้จากทางโค้ชอย่างพี่ปุ้ยพี่จักรพี่ป๊อปอะไรเงี้ยครับเข้ามาช่วยเสริมแล้วก็พัฒนาระบบการเทรดของเราเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม ครับ แล้วอย่างเจเองเป็นพนักงานออฟฟิศใช่ไหมครับ
ครับ
ถือเป็นอุปสรรคไหมสำหรับการลงทุน
จริงๆช่วงแรกๆอะครับ
ครับ
ค่อนข้างเป็นนิดนึงเพราะว่า
อือฮึ
ต้องบอกว่าตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ตัวเองใช่ไหมครับว่าเอ้ยเราต้องลงทุนแบบยังไงอะไรเงี้ยครับก็มาลองดู
อ่ะครับ อืม ครับ
เสร็จปรากฏว่าคือเราเวลาทำงานเนี่ย
อ่า
เวลาบางครั้งงานเรามัน
แอบดูหุ้น
อ่าใช่ส่วนหนึ่งเลยคือบางครั้งแอบดูหุ้นเลยเงี้ย
<laughs> ครับ
มันก็จะมีผลกระทบต่องานอะไรเงี้ยครับหรือบางครั้งเรามีถือสถานะทิ้งไว้อะไรเงี้ยครับแล้วปรากฏว่าเฮ้ยเราดันติดประชุม
อ๋อครับ ครับ อืม ครับผม
ตอนแรกกำไรอยู่อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเฮ้ยกะแบบเออ
อ่าอ่าอ่า ครับผม
run trend ไปพอออกมาปุ๊บปรากฏว่า
ครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยติดลบอะไรเงี้ยครับก็จะต้องมีการวางวาง
เรียบร้อยเลยอืมครับ
position การวางอ่าวางแผนการเทรด
อืม อ่า อ่าครับ
ให้ดีอะครับ
ค่ะ
ครับ ก็จัดสรรเวลา
ใช่ก็ต้องจัดสรรเวลาให้ดี
ใช่ไหมครับ ตอนนี้ ตอนนี้ลงตัวไหม
ก็ค่อนข้างโอเคครับ
ค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
อืม
ยังยังเป็น
อ่าตอนนี้ก็คือทำงานเนี่ยครับแต่ว่าหลังๆช่วงหลังผมจะเริ่มบริหารเวลาดีขึ้นอย่างเช่น
ค่ะ
อ่าถ้าผมรู้ตัวว่าวันนี้ผมเริ่มไม่มีเวลาใช่ไหมครับผมก็อาจจะไปเล่นใน
อืม
time frame หรือเล่นในเวลาที่อ่านานขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็
ก็ต้อง
อืม
จะสามารถ
บริหารไม่ให้กระทบกับการทำงานประจำด้วย
ครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าดูจากประสบการณ์จริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ย เราเป็นพนักงานประจำหรือว่าเราทำงานออฟฟิศนี่เราสามารถเป็นนักลงทุนได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ครับผม
อยู่ที่เราวางแผนเลยครับ
อยู่ที่เราวางแผนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ต่อต่อต่อไปจากนี้ก็คือก็คือก็ยังทำทำงานออฟฟิศอยู่แล้วก็ลงทุนไปด้วย
จริงๆก็คือมีการวางแผนเหมือนกันครับว่าอยากออกมาเป็น
อยากคิดเป็น full time ไหมอืมยังไงครับผม
full time ใช่ก็อยากเป็น full time เหมือนกันครับก็คือมีวางเป้าหมายว่าจนถึงระดับหนึ่งที่เราเริ่มได้อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะรายได้ต่อเดือนหรืออะไรเงี้ยครับที่เริ่มอยู่ได้โดยที่แบบไม่ต้องทำงานประจำโดยแบบ
อือฮึครับ อืม
เป็นพนักงานแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการออกมาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับผม ความรู้และประสบการณ์ที่ได้จาก Super Trader อันนี้อันนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้เรามั่นใจ
ใช่ครับส่วนหนึ่งด้วยครับใช่ครับเพราะว่า
ว่าสามารถ สามารถออกมาเป็น full time
ก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่ออกมาเป็น full time จริงๆทำได้ไหมมันอาจจะเหมือนไม่ยากอะไรครับแต่พอเห็นณตอนนั้นนะครับผมรู้สึกว่าเอ้ยมันคงกดดันมากในการที่แบบเราไม่ได้มีรายได้ต่อเดือนที่แบบเป็นประจำอะไรเงี้ยนี่หน่อยครับซึ่งเทรดเดอร์คือรายได้มันก็บางทีเดือนบางนึงได้บางเดือนอาจจะอะไรเงี้ยครับมันไม่สม่ำเสมอแต่พอเห็นเพื่อนที่เป็นนักลงทุนด้วยกันหลายๆคนเนี่ยที่เขาเป็น
อือฮึ อืมครับ อ่าฮะ ครับอืม อ่าใช่ใช่ อ่าครับไม่อืม ครับ
full time เขาทำได้จริงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ทำได้จริงนะมีความมั่นใจมากขึ้นบวกกับ
ครับ ครับ อ่ามีความมั่นใจมากขึ้น
บวกกับความรู้ที่เราได้มาเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราอ่ามีประสบการณ์การเทรดที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับคุณหมวย
สิ่งที่ได้จากโครงการนี้มีอะไรบ้างคะ
โห
นอกจากความรู้เพื่อน
ก็เยอะเลยครับก็มีเพื่อนมีเพื่อนเนี่ยครับเพื่อนในวงการเทรดทำให้เราแบบเริ่มอ่ามีคนที่คุยเรื่องเดียวกันรู้เรื่อง
ครับอ่า ครับ ค่ะอ่าครับครับครับ
<laughs> จากบางคนเนี่ยเพื่อนเราบางบางทีแบบไม่ลงทุนก็จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องความรู้ด้วยอะไรเงี้ยครับประสบการณ์ที่แบบต่างๆที่แบบมันไม่สามารถหาได้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
ครับ อืม
ถึงขั้นแบบมาแข่งขันแล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายอะไรเงี้ยครับ
อืมครับ
ค่ะ
ตอนตอนสมัครครั้งแรกนี่คิดไหมว่าเราจะมาอยู่ถึงอันดับสามได้จากเจ็ดแปดร้อยกว่าคนเนี่ย
ไม่คิดเลยดีกว่าครับ
อืม
คืออย่างที่ผมบอกว่าตอนที่เข้ามาสมัครครั้งแรกเนี่ยคิดว่าแบบจริงๆเลยนะครับแค่แบบอยากมาศึกษาหาความรู้เท่านั้นเลยอืมคือแบบตอนแรกคิดเลยนะครับว่า
ค่ะ
ครับ
แค่เข้ารอบแรกได้ครับ
อ่า
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนนะก็โอ้โหบรรลุเป้าหมายแล้วครับใช่แต่พอแบบเราเริ่มเข้ามาลึกขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็
อ่าฮะครับ ก็ดีใจแล้ว อืมครับผม ครับ
เกินเป้าครับ
ค่ะสุดท้ายอยากจะให้คุณเจนะคะ
ครับ
ฝากคุณผู้ชมทางบ้านที่ตอนนี้กำลังรอตัดสินใจอยู่ จะสมัครหรือไม่สมัครดีคะ
อ่าในซีซั่นสอง
ครับก็จริงๆรายการเนี่ยผมว่าคนที่ยังมัวแบบอาจจะลังเลหรือไม่แน่ใจอะไรเงี้ยผมว่าสมัครดีกว่าครับเพราะว่ารายการเนี่ยจริงๆแล้วผมว่ามันมีแต่ได้กับได้เลยครับ
ครับ
ยังไม่เห็นมีอะไรที่แบบว่าเป็นเป็นเป็นข้อเสียเลยครับ
อืมครับ
ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งประสบการณ์อะไรเงี้ยครับ
อือฮึ ครับ ครับ
แถมผมว่าสำหรับบางคนเนี่ยที่อาจจะคิดว่าเฮ้ยเรื่องหุ้นมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องที่ยากอะไรเงี้ยครับแต่จากโครงการหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆแต่ละคนบางคนก็เริ่มจากที่ไม่มีความรู้
ครับ อืม ครับ
ก็เข้ามาหาความรู้จากรายการเนี่ยครับเริ่มต้นจากรายการนี้เลยจน
อืมครับ
ค่ะ
เป็นเทรดเดอร์ที่แบบประสบความสำเร็จก็มี
อ่า
นี่คือหนึ่งอีกหนึ่งตัวอย่างนะที่เป็นพนักงานออฟฟิศแต่ว่าสามารถที่จะแบ่งเวลาในการลงทุนได้วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจมากๆเลยนะคะ
ครับผมคุณหมวย ใช่แล้ว ครับผม ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ก่อนไป กันช่วงนี้ทิ้งท้ายกันไว้ด้วยงานสัมมนาดีๆค่ะคุณก้อง
ครับ ครับผมคุณหมวยสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กับสัมมนากันที่หาดใหญ่ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับชาวหาดใหญ่ไม่ควรพลาดเลยและก็จังหวัดข้างเคียงด้วยนะครับผมก็คือเป็นสัมมนาของ
ค่ะ ค่ะ
ทีมฟีนิกซ์นั่นเองนะครับผมในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง เสาร์ที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับผมไปเจอกันได้ที่โรงแรมลีการ์เด้นครับคุณหมวย
ค่ะ
และสามารถไปลงทะเบียนได้ที่เว็บ supertrader dot co dot th นะครับผมติดตามข่าวสารกันได้ที่แฟนเพจ Super Trader Thailand ครับผมคุณหมวย
ค่ะ เรารับกันจำนวนจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นรีบไปคลิกลงทะเบียนกันก่อนนะคะจะได้ไปร่วมกันสัมมนาฟรีดีๆในโครงการนะคะ
ครับผม
เป็นหนึ่งในกลยุทธ์การรถโชว์ทั้งหมด สี่ ภาคของ Super Trader ค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับผม
เราสามคนและทีมงานลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ